นายท่าน
นายท่านนายท่าน
นายท่าน ท่านพ่อ ท่านพ่อ
นายท่านนายท่าน
ท่านพ่อเป็นอะไรไปอะ
นายท่านเป็นอะไรไหมท่านได้โปรดนายท่านนายท่าน
ท่านพ่อท่านเป็นอะไรไปอะท่านพ่อ
รีบรีบรีบออกไปเปิดประตูใหญ่ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาแม้แต่คนเดียวห้ามให้แม้แต่ลมพัดเข้ามาได้รีบไปเจ้าด้วย ออกไปเร็ว
ท่านพ่อ หลัวจิ้นไปตามหมอที่ดีที่สุดมาแล้ว ท่านพ่อ ท่านเป็นอะไรไปท่านพ่อท่านฟื้นสิท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านฟื้นสิท่านพ่อ ท่านพ่อ
เอาแต่รบราอยู่ในสนามรบ ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าท่านต้องมีวันนี้
เจ้าสุนัขรับใช้เจ้าพูดบ้าอะไร
<laughs> สุนัขรับใช้เหรอ ใช่ สุนัขรับใช้ ข้าหลัวจิ้นรับใช้ตระกูลเย่ของเจ้ามา10 กว่าปีแล้วสินะถ้าข้าไม่ใช่สุนัขรับใช้ข้าจะเป็นอะไรเล่า <laughs> แต่พ่อเจ้าเขารู้ว่าบ่าวอย่างข้าลำบากแค่ไหนดังนั้นเขาจึงยกคฤหาสน์หลังนี้และสมบัติทั้งหมดให้กับข้า
เจ้าพูดเหลวไหล
ไม่เชื่อหรือ <laughs> ได้ ดูนี่สิลายมือพ่อเจ้าดูไส้เต็มตา
เจ้าสุนัขรับใช้เจ้าปลอมแปลงลายมือได้อย่างไรข้าจะฆ่าเจ้า
<laughs> เฮ้ย พ่อเจ้าให้เจ้าฝึกวรยุทธ์เจ้าก็ไม่ฟังคราวนี้อึ้งไปเลยสินะ
เจ้ามีวรยุทธ์ด้วยเหรอเนี่ย
อาณาพิภพระดับ7เทียบได้กับมหา7ประโยค ขอยืมนิ้วประทับกำกับลายมือเพื่อความน่าเชื่อถือ คุณชายของข้า ตั้งแต่นี้ต่อไปทุกอย่างในตระกูลเย่ของเจ้าเป็นของข้าแล้ว
ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าจะ ฆ่าเจ้า
คุณชายเก็บของและไสหัวไปเสีย เห็นแล้วใช่หรือไม่ นี่เป็นลายมือของนายท่าน บนนี่ยังมีรอยประทับลายนิ้วมือด้วย ตั้งแต่นี้ต่อไป ทุกอย่างในตระกูลเย่เป็นของข้าทั้งหมด เจ้า เจ้า พวกเจ้า รวมถึงนางผู้หญิงชั้นต่ำราคาแพงนี้ด้วย
ท่านพ่อ
วิชาลมหายใจหยางทำให้พ่อทนได้ขนาดนี้ อย่าส่งเสียง ฟังพ่อพูดให้จบ ครั้งนี้ที่พ่อแพ้สงครามรักษาดินแดน เพราะติดกับดักอันน่าตกใจ หลังจากตายแล้ว เจ้าต้องเฝ้าสุสานพ่อ3 ปี ต้องให้ครบ3 ปีนะ ขาดไปไม่ได้แม้สักวันเดียว เข้าใจหรือไม่
ลูกเข้าใจขอรับ
ใน3 ปีนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นให้ทั้งเมืองลู่หมิงลืมการมีอยู่ของเจ้าไปเสีย ความอดทน การฝึกฝนที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าครบ3 ปี เจ้าต้องไปสมัครเรียนวรยุทธ์ที่สำนักกวางขาว และกลายเป็นจอมยุทธอาณาทะเลระทม เมื่อมีโอกาสถูกเลือกให้เข้าในราชวังอาณาจักรเซี่ย ให้ไปเอาของสิ่งหนึ่งที่เดิมควรเป็นของเจ้ากลับคืนมาถึงตอนนั้น ตรานี่ จะบอกความจริงแก่เจ้าทุกอย่าง วิชาลมหายใจไร้ชื่อ ที่พ่อสอนเจ้า เจ้ายังจำได้หรือไม่
จำได้ขอรับ
เวลา3 ปีที่เฝ้าสุสานให้พ่อ เจ้าต้องมุ่งมั่นฝึกฝนมันจนกลายเป็นสัญชาตญาณของเจ้า รับปากพ่อ
ไกลๆเลยจะขอทานบ้าใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง
ไปเลยไป อยู่ขวางทาง
ไปไล่มันไป
เอาไม่ให้กิน
เขาประกาศอะไรอ่ะมาดูทางนี้หน่อยสิ
ได้ ได้ขอรับนายท่าน
ช่วยข้าอ่านหน่อยข้าสายตาสั้นข้าอ่านไม่ออกนะสิ